อืม บ่เลิกค่ะบ่เลิก เป็นตื่นนึงมั้ยเนี่ย แต่ว่าบ่ตัวใหญ่คักแต่ว่าก็มันมันเด้ สับไปตัวหนึ่งว่าหันมันคัก อุ้ย นี่ตัวซ้ำนี่ค่ะ ตัวซ้ำนี่ตัวซ้ำนี่ เบิ่งตัวถือกสับเนี่ย มันคักค่ะเว้ย มันมากเฮ้ย เสียดาย อยู่ตื่นหลายกับซับของตัวเนาะ นี่ อีกตัวนึง นี่ก้นไปสองบาทสามบาทก็เห็นแล้ว แต่ว่าบ่ตัวใหญ่แต่ว่ากับมันเลยค่ะมันเลยค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปใส่ละ อึบเอาอืม โอ้อันนี้พ่อปูหรือแม่ปูเนาะนี่บ้านนี่ พ่อปูหรือแม่ปู ไอ้ เป้ ยาย อึบอึบ นะข้าวเดียวได้ รู้นี่มารู้ใหญ่แทนนี่ เห็ดซืนบึนอยู่นี่มันปูมันหนูนี่อะลองเสียง เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่ใช่ปูพ่อปูแม่ปู อ่ะออกมาออกมา ออกมาออกมามา ป้าที่โตปื้อที่โตก็ว่ามันยาปูปูปูปุ่นน่ะ ปูปูยาปูปุ่นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเบิ่งกามเบิ่งกามเบิ่งกาม ด้วย เองไป เข้าไป เข้าคุเข้าถังเลย นี่ เลยอีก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 อุ้ยอุ้ยมีตัวน้อยหนึ่งไม่ได้หันอีกเอ้า เอ้ามีลูกมันหรือหลานมันนี่ ลูกเขาหลานเขานี่ ลูกเขาเมียเขา ไปอีก เอาอีกเอาอีกเอาอีก ได้เลยเด้เห็นแล้วเด้ ก้นลงไปสามบาทเท่านั้นเด้ เอาขึ้นมา ขึ้นโอ้ยขาขาขาด เอามาลูกมา เฮ้ เฮ้ ฮู้ ฮู้หมุนไปยังมาเถอะแม่ไอเด้อ อุ้ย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 เอา <laughs> ที่มาหนีบพ้นยัง นี่ คำแล้วป่ะนี่เมื่อไป หับ ว้าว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  ว้าวว้าว ล่มวีวีล่มวีวี ไปที่ได้เวลากลับบ้านก่อนมื้ออื่นมากลไม่เนาะค่ะพี่น้อง อีปูอีปู อีปู ไป มีอีกอยู่แต่ว่ามื้ออื่นจังสิมาโอ้นี่หูหนึ่งหูบักใหญ่ก้นหูนี่อีกจักหน่อย <laughs> ก้นหูนี่อีกจักหน่อยกันนะ มันจะเมื่อ ปูปู ยาปูอีกแล้ว โอ้โห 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 มามามา มามามาค่ะ ตัวบักใหญ่เลยตัว มื้ออื่นมาใหม่ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ มื้ออื่นมากลใหม่ สวัสดีค่ะ